ไม่มีใครขึ้นกระดาษยิงมันเหรอขึ้นกระดาษยิงมันเดียว
เฮ้ยตรงทีดีทนายเราอยู่เยอะไป
ตึกเน่าเยอะตึกเน่าเยอะ
ระวังนะมันมีมันชอบมีแบ่งสองกลุ่มอ้อมอ่ะ
ทนายแม่งโดดโดดเลงแล้วว่ะ
ระวังตัวโคบด้วยนะระวังตัวโคบด้วยนะ
รั้วนายอยู่ตรงไหนรั้วนอก
ระวังตัวโคบมีด้วยนะครับ
ทางขวาครับทางขวาตึกส้มตึกเน่า
ต้นไม้ตึกเน่า
อย่าอย่าไปสนใจมันกลุ่มเดียวแล้วชอบมีตัวอ้อม
ผมผมวิ่งวิ่งไปยิงได้
ระวังเขาให้ลงจุดเกิดรถ
อยู่กระลาดอะได้ยิงได้
วิ่งวิ่งถอยไปสองตัว
มันวิ่งหนี
หลังปลายแล้วครับอยู่หลังปลายแล้ว
อะไร
ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
ตรงไหนวะอ๋อเจอแล้ว ไม่โดนว่ะ
มันมันอยู่ต้นไม้ข้างใน มันมันอยู่รถรถบัสครับรถคว่ำรถคว่ำตึกตึกเน่า
แม่งสไน
กระโดดห้าหกตัว
สไนล็อก
มาแล้วตัวหนึ่ง
มาแล้วนะมาแล้ว
มาแล้ว
เยอะเลยว่ะ
เข้า
ไม่ใครอยู่อยู่ในพุ่มเลยวะ
ใครใครอยู่หลังมาเก็ตกับผมอะ
เวสเวสอยู่นี่เวสอยู่นี่เวสมาพีดีเวสกลางมาพีดีระวังนะตรง
ทนายโดนไปนัดนึงทนาย
เข้าแล้ว
ตกใจกูยัง ใครฟันวะ
อุ้ยเย้เอ็กโซดัส
ทนายมารับกระทำอยู่
โอ้ย เกมนี้ใส่เกมเลย
ติ๊กตายตายปะวะ
ทนายตายทนายตาย
ตายตาย
แตกไปสอง
ต้นไม้วีเอส
ตายคุณเสียตาย
สวยสวยสวยเอาหน่อยเอาหน่อย
ข้างในเยอะผมเลย
แตกเลยแตกเลยโอ้ยแตก แตกว่ะ
ตะแบดหลังเข้าแล้วตะแบดบ้านต่อ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอ้อข้างหน้า
ไหนไม่แตก
ทนายตายทนายตายทนายตาย
สวยสวย
สวยสวย
ตาย
ได้ยินแต่ตะไนตายตะไนตาย
เฮ้ย
มันตะไนกี่ตัววะเนี่ย
ตายตายตายแล้ว
ตายอีกแล้ว
กี่กระบอกวะเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ยทนายหลายตัวจ้ะพี่ทนายสามสี่กระบอกอ่ะ
บอกเดิมมันวนเวียนปะเนี่ย
มันกระบอกเดียว
หลังเข้าแบบหลังไฟสองตัว
แต่เรื่องเรื่องเรื่องจริงนะ
หลังไฟสองตัวชุดเต็มหมดเลย
อยู่ตรงไหน
เฮ้ยตรงนี้ดูชื่อด้วยนะไต่ที่เหลือดูดเลยไต่ตาย
เก็บสไนมาเล่นหน่อย
มันอยู่หลังโรงพยาบาล
ไต่ดูดเลยพี่ตายไต่แล้วมาเอาตรงนี้ไต่
ฮะ
มาเอาตรงนี้มาเอาตรงนี้ไต่ดูตรงนั้นเสร็จมาเอาตรงนี้ต่อ
ลีเดอร์เลยทนายลีเดอร์
เฮ้ยหลังไฟมาหลังไฟมา
ตัวใหม่เข้ามา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
รู้รู้
ไต่ไต่มาตรงนี้ไต่ของ
ใครยิงสไนตายน่ะขอหน่อยได้ปะ
ตรงไหน
เฮ้ย
ดิดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนเฮ้ยเอ้าใครเฮ้ยอะไรอ่ะใครชื่ออะไร เค เจ เจ อะไรนะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังอ่ะล็อกออนล็อกออนมิดมิดหลังมิดหลังตัวนึงเห็นเปล่า
ไอ้นัทสไนขึ้นขึ้นตัวไอ้นัทไอ้นัทเก็บสไนขึ้นตัว
ไอ้ตายรีบมา
มึงเก็บสไนขึ้นตัว
กูเก็บแล้วกูเก็บแล้ว
เก็บยาแป๊บนึง
โดดตะแบบ
แตกแตกในพุ่มแตก
ตัวทองไม่เต็มเลยจุดเกิด
เฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวในพุ่มมีอีกตัว
แตกไหม
ในพุ่มมีตัวในพุ่มอ่ะ
ยังยังยังครับเหลือสอง
มันอยู่ตรงกำแพงแดงสองป่ะ
พุ่มไหนพุ่มตรงจุด
ในพุ่มตึก
มันโดดเห็นมันโดดไปแมคโครด้วย
จะต้องมีเกียรติกัน
ในพุ่มวิ่งในพุ่มวิ่งอยู่
โซบิล่วงโซบิล่วง
ไอ้ไตของมึงโดนถลุงแล้ว
เออได้สไนคืนก็ดีแล้วไอ้เหี้ย
แต่ว่า
เฮ้ยไต่
แต่แต่แล้วแต่แล้ว
ไต่ ของตรงนั้นน่ะไม่รู้มีสไนเปล่าวะไต่
โดนดัก
ตาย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 
กระโดดมีนะใครอยู่
ไหนตรงไหนจุดกระโดดตรงไหน
ก็หลังโรงพยาบาลอ่ะ
เอ็กโซดัสว่ะกลับมาว่ะมิกลับมามิกลับมา
จอร์จกับโซบิล่วงมา
เฮ้ยใครเกิดที่นี่ช่วยด้วยดิ
ไอ้นะต้นข้าวสองตัว
โอ้ตายเลย
โอ้พี่
เกิดดีดีวิ่งถึงหินหนึ่งรอดปะวะ
ไม่รอด
ทำไม
รอดรอดพี่ทอมเรารอดเว้ย
ตะแบบ
โดนดีไอ้อัน
เฮ้ยมาถึงหิน
ไหนไหน
ได้หรอ
นี่ตรงนี้เลย
ดีนะผมไม่ลงเอพี
เฮ้ยเข้าเข้าตึกต้มเต็มเลย
อะไรนะ
เข้าตึกต้มเต็มเลยสองสามตัว
ไม่ใช่กูดิ้นมาแล้ว
เข้าตึกต้มสามสี่ตัวแล้ว
เออ
ไม่ตรง
บนเขาข้างหน้า
ตรงหินหนึ่งไม่เคลียร์หรอวะพวกเราสี่สิบคน
ตึกต้มเยอะตึกต้มเยอะ
หลังเยี่ยมตาย
ไปหมดแล้วเมื่อกี้
ตาย
คนเข่าลงมานะ
เขาไหนพี่
ยิงแตกตรงตึกเน่าอ่ะ
ลงมาจากหิน
เออใครมันหายใจใส่ไม้แรงจัง
มันถึงไหนแล้วพี่
ตื่นเต้น
ตรงบริเคดไม้
ริมน้ำวิ่งเป็นสิบเลย
เดี๋ยวเขาก็รวมมาทนายลงใหม่เนี่ย
ใครใครตายไปรวมกันสามแยกเลยไหมรวมสามแยกแล้วดัน
เนี่ยรอหน้ามาดูดิน้ำวิ่งเป็น
รวมป่ารวมป่าไปดีก็ได้
เฮ้ยดิสตามเลยดีกว่า
ระวังนะมิดคงไม่ยอมนะ
วี เอส เอส นะ
หน้ามาแล้วตัวนึง
วี เอส อยู่ไหน
โอ้วีเอสอยู่ลานโล่งนี่หว่าเราเราวิ่งเลย
ไม่ไม่เวทอยู่หินประชุมตรงบนเนินอ่ะ
เฮ้ย เอฟ เอส เอ็ม นี่ใครอ่ะ
ฟัง
มันมัน
พวกมันพวกมันนั่นแหละ
เอ็ม ไอ ที เอส
คนดังครับคนดัง
โต้ง
ไม่เว้ยอะไรวะผมว่าผมลงมาโปรเทคยังมีอยู่เลยนะหัวแตกเฉยเลย
เวลา
นี่ไงไอ้วีเอสเราเราวิ่งเลยมัน
กำลังดันเข้าประมาณ